เหมือนมหาสมุทรไม่อยู่ร่วมกับซากศพย่อมซัดซากศพขึ้นฝั่งจนถึงบนบกทันที การที่บุคคลใดผู้ทุศีลมีธรรมเลวทรามไม่สะอาดมีความประพฤติที่น่ารังเกียจมีการงานปกปิดไม่ใช่สมณะแต่ปฏิญญาว่าเป็นสมณะไม่ใช่พรหมจารีแต่ปฏิญญาว่าเป็นพรหมจารีเน่าภายในชุ่มด้วยราคะเป็นเหมือนขยะ สงฆ์ไม่อยู่ร่วมกับบุคคลนั้นย่อมมาชมการนำเธอออกไปทันที แม้เธอจะนั่งอยู่ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ก็ยังห่างไกลจากสงฆ์และสงฆ์ก็ห่างไกลจากเธอนี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์น่าประหลาดใจประการที่3ในธรรมวินัยนี้ ที่ภิกษุทั้งหลายพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในธรรมวินัยนี้ ภิกษุทุศีลในที่นี้มุ่งหมายถึงภิกษุปาราชิก ภิกษุปาราชิก ถ้าสงฆ์ทราบแล้วว่าใครปาราชิกสงฆ์จะไม่อยู่ร่วมกับภิกษุนั้นก็ต้องมีการจับสึกออกไปให้ออกจากศาสนานี้ไป หรือแม้เขาปกปิดกรรมชั่วไว้ ยังแอบอยู่ในท่ามกลางสงฆ์นั่นแหละ เขาก็ชื่อว่าห่างไกลจากสงฆ์เพราะอะไร เพราะภิกษุปาราชิกไม่สามารถเป็นคณะปุรกะในสังฆกรรมต่างๆได้ คณะปุรกะคือผู้เต็มจำนวนในสังฆกรรมเช่นสังฆกรรมแต่ละอย่างจะมีคณะภิกษุต่างกันนะสังฆกรรมบางอย่างใช้ภิกษุ4รูปเป็นอย่างต่ำบางอย่างใช้5รูปเป็นอย่างต่ำ4รูปเป็นอย่างต่ำก็เช่นอุโบสถกรรมไง5รูปเป็นอย่างต่ำก็เช่น ปรณากรรมหรือว่าถ้าอุปสมบทในปัจจันตประเทศก็ใช้5รูปขึ้นไปเหมือนกัน แต่ถ้าอุปสมบทในมัชฌิมประเทศต้องใช้10รูปขึ้นไป อภานกรรมใช้20รูปขึ้นไป แต่ภิกษุปาราชิก ไม่สามารถมานั่งเป็นคณะปุรกะในสังฆกรรมนั้นได้แล้วก็คือเป็นรูปที่4พอดีรูปที่5พอดีรูปที่10พอดีรูปที่20พอดีไม่ได้ แต่บอกไว้ก่อนนะนี่แถมความรู้วินัยให้ก็คือถ้าภิกษุเกินจำนวนแล้วมีภิกษุปาราชิกอยู่ในนั้นด้วย สังฆกรรมนั้นไม่เสียนะเพียงแต่ว่าเขาต้องไม่มานั่งขั้น หัตถบาทนั่นคือไม่ใช่มานั่งขวางทางภิกษุอื่นให้ทำให้ภิกษุอื่นนั่งห่างกันน่ะ เพราะการทำสังฆกรรมของพระต้องนั่งใกล้ๆกัน ด้วยเหตุนี้การทำสังฆกรรมต่างๆเนี่ยจึงควรนั่งชิดกันหลายๆรูปเผื่อไว้หน่อย อย่าไปให้รูปเดียวเป็นตัวเชื่อม มันเสี่ยง เพราะเราไม่รู้ว่าใครปาราชิกนะใช่ไหม เพราะภิกษุปาราชิกใครจะมาเปิดเผยตัว เขาต้องแอบอยู่ จนกว่ากรรมชั่วจะปรากฏนั่นแหละจนกว่าจะมีหลักฐานมีการเป็นข่าวขึ้นมาหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ จริงๆแล้วพระปาราชิกเนี่ย ก็แค่สึกออกไปแค่นั้นแหละ ถ้าสึกออกไปก็ไม่มีโทษแล้วหมายถึงไม่มีโทษทางธรรมวินัยนี้นะ ถ้าอยู่ต่อน่ะจะมีโทษ แล้วก็จะเรียกว่าเถยยบริโภคด้วยการอยู่แบบขโมย เพราะอะไร เพราะเขาไม่มีสิทธิ์ในการฉันอาหารของญาติโยมไม่มีสิทธิ์ในการถือเสนาสนะในการใช้ปัจจัยสี่ที่ญาติโยมถวายแล้ว ฉะนั้นเมื่อเขาใช้สิ่งเหล่านั้นเมื่อเขาบริโภคสิ่งเหล่านั้นจึงเป็นการบริโภคแบบขโมย เรียกว่าเถยยะบริโภค นะฉะนั้น ถ้าใครปาราชิกแล้วควรรีบสึกออกไป